สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับวันลอยกระทงนะฮะยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนนะฮะ เคยได้ยินเขาว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ไหมฮะเขาว่าจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับจริงๆก็มาจากเรื่องของ ก็วันนี้วันเพ็ญนะฮะก็เรียกดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์วันเพ็ญนะครับลอยเด่นอยู่ในนภาก็วันจันทร์ดวงจันทร์นะครับ แล้วมาเพ็ญในวันจันทร์วันนี้ด้วยนะฮะก็เลยเหมือนกับซ้อนกันฮะหลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ นอกเหนือนะฮะดูพิเศษกว่าปกตินะครับมันจะเพ็ญวันอังคารกันนะเพ็ญพุธกันนะฮะอ่าเป็นพุธนะครับมันก็จะมีแต่แล้วแต่แต่ว่ารอบนี้นะครับเป็น วันเพ็ญที่ตรงกับวันจันทร์นะครับโอเคนะฮะ วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีฮะทำอะไรต้องระวังเป็นพิเศษนะครับซึ่งมันจะตรงกับคลิปนี้นะฮะคือในช่วง ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดนะครับก็คือใน ช่วงนี้นะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรนะฮะเนี่ยต้องระวังมันเป็น ช่วงที่ดาวนะครับ ร้ายๆนะฮะมันดันสัมพันธ์กันเป็นพิเศษเลยนะฮะ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ดันออกไปเที่ยวกันด้วยนะครับก็ให้ระวัง ทั้งฟืนไฟการล่อลวงนะครับดาวศุกร์กับดาวราหูยังโคจรเล็งกันอยู่นะฮะคู่ดาวเนี่ยมันเป็นคู่ดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่ที่แรงนะครับ พอแรงปุ๊บ มันก็จะเกิด spark กันได้ไวขึ้น จิต กิเลสนะฮะมันจะพุ่งพล่านฮอร์โมนต่างๆมันจะพุ่งพล่านเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยเตือนไว้นะฮะก็ลองฟังในคลิปนี้ได้นะฮะคุณก็ลอง search ดูนะฮะ นี่นะ ก็ช่วงนี้นะครับผมเขียนด้วยนะยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะช่วงจันทร์เพ็ญ ลอยกระทงปีนี้แรงเป็นพิเศษนะครับระวังกันด้วย อะไรบ้างทั้งอุบัติเหตุนะครับทั้ง การทำร้ายกันนะครับ ทำร้ายร่างกายกันและกันและทำร้ายร่างกายตัวเองต้องระวังด้วยนะฮะ แล้วก็ดาวพระจันทร์วันนี้โคจรเป็นมหาอุดนะฮะซึ่งมันจะทับกับดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความสูญเสียนะฮะดาวพระเกตุเซนแรงนะครับมีความรุนแรงวุ่นวายวุ่นวือเยอะ เล็งคู่ดาวอาทิตย์กับอังคารคู่อุบัติเหตุโอ้โห หลายเด้งเหลือเกิน สรุปว่าในช่วง สองสาม วันนี้ ระวังภัยที่มาจากตัวเรา คนใกล้ชิดหรือคนรอบคนรอบตัวเราหรือคนในครอบครัวเรา แล้วก็ภัยที่มาจากเรื่องของฟืนไฟหรือก็บ้านช่องนั่นเองนะครับนี่ต้องระวังนะฮะ แล้วก็ระวังสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ พลุปะทะนะฮะเรียกพลุ พลุประทัดอ่า <laughs> จะทำให้ เขาป่วยไม่สบายหรือหนีหายได้ครับจริงๆช่วงลอยกระทงเนี่ยจุดพลุนะครับเก็บสัตว์เลี้ยงเลยดีๆนะฮะอยู่ในห้องไม่มิชิดมิชิดหน่อยเสียงมันดังปิดหน้าต่างประตูหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันที่ สัตว์เลี้ยงหายบ่อยมากอันดับต้นๆนะครับเพราะว่ามันมีพลุนะฮะโอเคเนาะ ก็ไปดูคลิปนี้ได้นะครับเรื่องอะไรที่น่าห่วงบ้างนะครับก็ถามว่าน่าห่วงไหมก็น่าห่วงนะฮะเพราะว่า ปีนี้ภัยต่างๆมันค่อนข้างแรงแล้วก็ดาวต่างๆมัน ค่อนข้างจะมีผลค่อนข้างแรงนะครับ ก็ห่วงใครที่มี แฟนใครที่มีลูกสาวใครที่มีหรือเป็นเพศหญิงเป็นน้องสาวอะไรก็ตามนะฮะ เนี่ยช่วงวันสองวันนะฮะมันจะมีเหตุเรื่องการหลอกลวงล่อลวงนะครับ หรือว่าจะถูกหลอกในทุกรูปแบบนะครับทางใดทางหนึ่งครับอย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะฮะแม้แต่บางทีคนใกล้ตัวก็อย่าเชื่อนะฮะเชื่อตัวเองแล้วก็ save ตัวเองมากที่สุดนะฮะถามว่าเลยว่าถ้าต้อง safe กับเสี่ยงคุณเลือก safe ไว้ก่อนฮะไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ จะพาไปส่งพาอะไรก็ตามเราเลือก safe ไว้ก่อนนะครับโอเคนะ ดูเลขและสีมงคลครับปีนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลขแปดนะครับนะเริ่มที่แปดนะครับเลขต่อมาครับคือเลขสี่นะฮะเลขต่อมาคือเลขห้านะครับเลขสุดท้ายคือเลขศูนย์นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงเลี่ยง มักไม่ใช้คือเลขหนึ่งนะครับ สีที่ถูกโฉลกครับมีหนึ่งนี่ฮะ สีแรกครับคือ สีขาวนะฮะสีต่อมาคือสีส้มนะครับ สีต่อมาที่ใช้ได้และใช้ได้ดีพิเศษครับคือสีเขียวนะฮะและสีสุดท้ายคือสีเหลืองนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีน้ำตาลนะฮะ ดังนั้นแดงใช้ได้นะครับอ่าบางคนอยากจะใส่แดงพอได้อยู่นะครับแต่น้ำตาลเลี่ยงๆนะครับโอเคเนาะ แล้วต้องเลือกซ้ายขวานะครับวันนี้ก็เลือก ซ้ายนะครับซ้ายนะ โอเคนะซ้ายมือซ้ายฝั่งซ้ายอะไรข้างซ้ายนะครับซ้ายไว้นะครับโอเคนะฮะนี่แหละ สิ่งที่เด่นๆนะครับ วันนี้จะ เออผมนึกถึงนะฮะ เพื่อนๆเคยได้ยินนะฮะมีนักบุญคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่าเซนต์โยซาฟัตนะฮะโยซาฟัตนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะแต่บางคนไม่เคยได้ยินนะฮะเดี๋ยวจะเล่านักบุญคนนี้พิเศษอย่างนึงเดี๋ยวคุณฟังคุณจะคุ้นแปลกๆเหมือนกันนะเออมันคุ้นตาคุ้นประวัตินะครับ เซนต์หรือนักบุญนะฮะ โยซาฟัตนะฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่เกิดนะครับในตระกูลเป็นกษัตริย์นะฮะอ่าตระกูลกษัตริย์ เรียกว่ามีคุณพ่อนะฮะอ่ากษัตริย์นะครับชื่ออาเบนเนอร์อ่าอาเบนเนอร์นะครับมีลูกชื่อโยซาฟัตครับพอลูกเกิดมาวันแรกนะครับ มีทางโหราจารย์นะฮะ ให้คำพยากรณ์หรือทำนายว่า คนนี้นะครับ จะมี ดวงแรงมากนะครับ และมีดวงที่จะสละราชบัลลังก์นะฮะ และจะไปอยู่ที่อื่นนะครับโอ้โห คุณพ่ออาเบเนอร์ฟังนะครับกษัตริย์ฟังแล้วเครียดก็เลยหาวิธี ที่จะ ให้ ลูกตัวเองนะครับอยู่แต่ในวังนะครับ ไม่ให้ไปไหนเลยนะฮะ แล้วก็ส่งทั้งผู้หญิงทั้งอาหารการกินความสนุกสนานร่าเริงนะครับทุกอย่างนะฮะ ให้ อยู่ในกรอบวังเท่านั้นนะฮะไม่ออกไปไหนเลยครับปรากฏว่าวันนะฮะทาง โยซาฟัตก็เบื่อนะครับแอบออกไปข้างนอกนะฮะไปเจอ คน ป่วยนะครับไปเจอคนจนไปเจอคนพิการนะฮะ ก็รู้สึกเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเพราะไม่เคยเห็นเลยนะฮะนะคุณคุณไหมอ่า ก็เลยกลายเป็นว่า ทางโยซาฟัตนะฮะก็เลยกลับมา แล้วจากนั้นนะครับ กำลังจะเข้าในวังแล้วสุดท้าย ไปเลยครับหนีไปเลยนะฮะยาวเลยครับเขานะฮะพอหนีไปปุ๊บนะครับคุณไหมฮะคุณไหมนะอ่าจริงๆ เซนต์โยซาฟัตนะฮะก็คือเราจะคุ้นในประวัติ ที่ตรงกับเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะนี่ฮะมันมีการคาบเกี่ยวกันนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาสมัยตั้งสมัยศตวรรษที่ก็เรียกศตวรรษที่สองนะครับนี่แหละศตวรรษที่สองก็คือ ในช่วงนั้นนะครับมันมีการแพร่หลายในเรื่องการ ค้าขายนะฮะแล้วเรื่องราวของ เจ้าชายสิทธัตถะนะฮะก็ได้แพร่หลายนะครับในช่วง ศตวรรษที่สองนะครับแพร่หลายไปทั่วเลยนะครับแล้วก็ปรากฏว่า มันก็จะมี คนที่นำไปประกอบนะครับประกอบในเรื่องของสตอรี่ต่างๆฮะ จนกลายเป็นหนึ่งในนักบุญนะที่ชื่อว่าเซนต์โยซาฟัตนะครับ แล้วก็มันมีความเชื่อนะครับว่าในสมัยนั้นนะฮะ ว่าเซนต์โยซาฟัตนะครับหรือว่าโยซาฟัตในตอนนั้นฮะเขา เรียกว่าสละราชบัลลังก์นะครับแล้วก็มาเจอนักบุญนะครับเจอนักบุญคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นนักบุญเป็นนิกายนะครับหรือเป็นพระของคริสเตียนนะฮะก็เลยบอกว่า โยซาฟัตก็เลยมาเข้าทางคริสต์นะครับเข้ามานะครับนี่มันก็จะเป็นเรื่องราว ในสมัยนู้นนะครับนะมันเป็นประวัตินะครับที่สืบทอดกันมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี สิ่งที่ ขยับปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของประวัตินะครับประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นประวัติแต่ละอย่างที่เราจะเคยได้ยินในแต่ละ คนนะครับหรือบุคคลสำคัญนะครับนี่นะฮะมันก็จะมีการถ่ายทอดสลับปรับเปลี่ยนแล้วก็แทรกเสริมเติมต่ออะไรกันมานะฮะนี่ครับมันมาจะถึงแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพอถึงนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ก็เชื่อว่าหนึ่งในนักบุญนะฮะชื่อเซนต์ โยซาฟัตนะครับก็เป็นหนึ่งในนักบุญนะครับของชาวคริสต์ด้วยนะฮะนี่แต่ว่ามันจะเรื่องราวที่เราเล่านะครับในมุมไม่มีใครถูกผิดนะครับมันเป็นมุมที่ ประวัติต่างๆนะครับมันมีการประกอบร่างประกอบอะไรกันมานะฮะบอกต่อๆกันมาจนกลายเป็นสตอรี่ ของวันนี้นะครับนี่เล่าให้ฟังนะฮะเพราะว่า มีเรื่องอะไรที่ผมว่าผมว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยนะครับหรือว่าน้อยน้อยคนที่จะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้นะฮะนี่การเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะ ไม่มีอะไรฮะวันนี้ ก็อยากให้เดินทางปลอดภัยนะครับอืมเรื่องเรื่องของเรื่องนะฮะนี่ผมก็ห่วงนะครับว่าช่วง สองสาม วันนะฮะ ดาวมันค่อนข้างแรง การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญต้องระวังตัวดีๆ กิเลสมันจะเกิดแรงนะฮะ มันจะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากโอ้โหอยากทุกอย่างเนี่ยอยากทุกอย่างนั้นจะไม่เราเกิดเรื่องได้นะฮะ หักห้ามใจดีๆนะใครที่ช่วงอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับอยู่รอดปลอดภัยดีไม่ได้ไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องถือว่าจิตเราแกร่ง คุณชื่นชมตัวเองได้เพราะว่าสามวันนี้มันจะมีเหตุให้กระตุ้นอารมณ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากคนนั้นอยากคนนี้นะครับ แล้วมันจะทำเรื่องที่ผิดพลาดกันได้ง่ายเป็นพิเศษนะฮะอารมณ์เสียง่ายจิตดิ่งได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นสามวันนี้เป็นวันที่พิสูจน์อารมณ์แล้วก็จิตใจตัวเองนะฮะพ้นอาทิตย์จันทร์อังคารได้นะครับวัน พุธเข้ามาคุยกันว่าเออมันไม่มีเรื่องอะไรสามวันนี้แปลว่าคุณจิตแกร่งถูกการฝึกฝนหรือว่าได้รับการฝึกฝนมา ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่มีเรื่องไม่แปลมันก็เป็นเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ โอเคนะฮะ ไปแล้วครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามมากๆนะฮะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ ขอบคุณที่ ได้เจอกันมานะครับมีสิ่งใดอยากให้ผมทำคลิปเรื่องใดก็เขียนมาคุยกันได้นะครับ ไปละ ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลครับพิจิกและธนูนะฮะวันนี้คนราศีตุลเนี่ย มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของความขลุกขลักนะฮะอันแน่มานะฮะ วันนี้บางคนมีนัดหมายก็อาจจะ ถูกเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่ามาไปตรงเวลานะฮะหรือสองนะครับวันนี้ อะไรที่เราคาดคิดคาดหวังนะฮะว่าวันนี้เดี๋ยวเช้ากลางวันเย็นอ่าหัวค่ำนะครับทำอะไรก็ตาม อาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนตารางหน้าตารางงานหรือว่า เส้นเวลาของเราอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ฮะมุมดาวอย่างนี้ครับในช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจข้อดีคือมีคนมาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือความรักนะฮะ สำคัญครับในช่วงนี้คือถ้าใครนะครับในเรื่องงานนะครับ ต้องระวังอย่างคือคนจับผิดนะเรื่องปัญหาเรื่องคนมานะครับ คนกลั่นแกล้งรังแกอิจฉาริษยาอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะถ้าเคสที่ เจอหรือมีศัตรูที่ทำงานมันก็จะเข้ามาจะเล่นงานเรานะครับเรื่องที่สอง ไม่มีหรอกศัตรู มีแต่คนที่ทำงานร่วมด้วย แต่ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานก็เลยทำงานพลาดนะครับนี่เห็นไหมฮะแก้ปัญหางานอีกแล้วนะฮะ ฉะนั้นวันนี้งานอย่าประมาท ไม่ราบรื่นนะครับไม่ราบรื่นไม่ใช่ไม่สำเร็จนะครับ ไม่ราบรื่นก็คือต้องแก้ปัญหาปุบปับฉับพลัน หรือมีอะไรนอกเหนือจากที่เราคาดคิดไว้ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็เคลียร์แล้วก็ ค่อยๆแก้ไปได้นะครับ อารมณ์จะร้อนหน่อยวันนี้นะครับอารมณ์ร้อนปากไว ระวังการทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะครับ ดังนั้นงานก็ต้องบอกว่าระวังดีๆไม่ค่อยจะบันเทิงนักแต่ก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องได้เพราะมันก็แค่วันเดียวเองเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหนึ่งนะฮะเพราะว่าดาวจันทร์ดาวการงานวันนี้อยู่มรณะนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับดวงก็เรียกออกการเงินนะครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายที่เราอยากจ่ายนะฮะหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการได้ซื้อของที่ถูกใจ ได้ใช้ในการซื้อความสุขส่วนตัว หรือ ได้ไปไหนกับใครที่เราพึงพอใจนะฮะก็เรียกว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะแล้วก็ หมุนเงินแบบติ้วๆเลยนะฮะหมุนหนักหน่วงหน่อยนะครับฉะนั้น save save นิดนึงถ้ามีเรื่องรายจ่ายนะครับ ยังดีแหละที่ ยังพอหมุนเงินได้ทันนะครับ แล้วก็เออจะระวังของหายนะฮะมันมีดวงของหายของส่วนตัวต้องระวังดีๆครับ ความรักบ้างนะฮะคนที่โสดนะครับช่วงนี้ระวังนะครับปัญหาของคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาหาเรานะครับฉะนั้นคนที่โสดเนี่ยดูดีๆนะฮะสแกนดีๆนะครับ มันจะไปพัวพันเกี่ยวกับคนที่มีคู่ได้ ง่ายหน่อยในช่วงนี้ครับมันจะมีพวกคนเหล่านี้เข้ามานะครับ ให้ระวังดีๆแต่ถ้าโสดอยู่แล้วมีคนคุยด้วยวันนี้ก็โอเค happy มีความสุขดีนะครับ ระวังปัญหาเรื่องของ การหลอกลวงล่อลวงนะฮะ การไปไหนกับใครช่วงนี้ วันนี้นะครับมันล่อแหลมนะครับบางที ไปแล้วแบบ ถูกหลอกลวงก็มีนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ มีเหตุให้ เรื่องของการจะบอกว่าความรักนะฮะหรือว่าความใคร่ครับค่อนข้างแรงแปลว่าระวังแฟนหรือคนที่เข้ามาหาเราเขาจะหวังผลนะครับไม่ได้ให้ความรักแต่ต้องการความใคร่เป็นพิเศษนะครับเนี่ยวันนี้นะฮะ ระวังดีๆระวังเรื่องการเสียเนื้อเสียตัวนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆนะครับโอเคต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้แล้วก็ช่วงนี้มีคนที่มีความสุขนะครับพิเศษพิเศษเรื่องความรักครับสุขภาพร่างกาย ปวดหัวความดันแล้วก็ช่วงนี้ระวังภูมิแพ้ท่านเอาไว้สวครับเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องนะฮะท้องผูกท้องเสียแล้วก็ปวดขาปวดเข่านะครับต่อมาครับ พิจิกนะฮะกิจกรรมวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของการทำงานนะครับใครที่มีงานติดขัดขลุกขลัก จะเริ่มดีขึ้นมีข่าวดีเคลียร์เรื่องต่างๆนานาได้ ใครที่มีปัญหาจุกจิกกวนใจไม่สบายใจ เดี๋ยวก็เคลียร์ทุกๆอย่างได้วันนี้วันดีนะครับ ในเรื่องการทำงาน มีงานงอกเข้ามาด้วยนะครับถูกใช้ไว้วันให้ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเราก็สามารถทำได้ด้วยนะครับนำซ้ำ ถ้างานใดที่ติดขัดขลุกขลักนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้ไวเป็นพิเศษฉะนั้นให้สบายใจในเรื่องของการงานได้ พอจะพึ่งพาอาศัยได้พอจะคาดหวังได้ พอจะจัดการกับปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามาได้ครับงานให้สบายใจได้ รวมถึง ถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อนก็มีคนมาช่วยด้วยนะฮะ แต่บอกไว้อย่างนึงว่ามีงานงอกนะครับอันนี้ต้องเจอ งานด่วนปุบปับฉับพลันเข้ามาเฉยเลย แล้วต้องรีบส่งด้วยนะฮะแหมวันนี้มีนัดซะด้วยตอนเย็น กลายเป็นว่า อาจจะต้องทำงานล่วงเวลานะครับหรือต้องงานกลับมาทำที่บ้านหรืออาจจะต้องหา คำพูดนะครับในการปฏิเสธ หรือว่าต้องหาคำแก้ตัวนะครับอะไรบางอย่างนะเพราะว่าไม่งั้น เราจะ ไม่ได้ไปนัดไม่ไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าอย่างน้อย เราจะปวดหัวกับงานเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นช่วงนี้แปลว่ามันจะเจองานที่ลำบากใจเหมือนกันฮะเข้ามาด้วยนะแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็มีวิธีไหวพริบดีนะครับวันนี้แก้ปัญหาการงานได้แหละนะครับแต่มีเรื่องลำบากใจแน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่องเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับความสุขส่วนตัวนะครับ ดาวพุธนำหน้าจุดเกิดนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางการพบปะผู้คน การได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้เจอคนที่เราอยากเจอนะครับหรือแม้แต่ได้ซื้อของที่ถูกใจอะไรเงี้ยนะฮะแปลว่ารายจ่ายจุกจิกเยอะแล้วมันพอจะหมุนเงินได้ วันนี้มีความสุขเป็นพิเศษนะฮะในเรื่องความรักนะครับ คนนี้คนที่โสดครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดหนึ่งฮะว่าคนที่โสดเนี่ย วันนี้เป็นวันที่จริงๆดวงดีนะ ดาวพระจันทร์โคจรเล็ง แต่ว่า ระวังปัญหานะครับชีวิตคู่นะฮะรักสามเศร้าครับใครที่โสดอยู่แล้วมีคนคุยด้วยนะฮะก็ต้องระวังนิดนึง บางทีจะไปปิ๊งปังนะฮะกับคนที่เขามีอะไรซุกซ่อนอยู่นะฮะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเตือนข้อสำคัญเลยนะครับคุณก็สังเกตดีๆก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าเพิ่งรีบ เรียกว่าตกลงปรงใจนะฮะอย่าเพิ่งรีบ ให้เนื้อให้ตัวอะไรก็ตามนะครับก็ save save ตัวเองก่อนเนาะโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องที่น่าห่วงเพราะว่าดวงช่วงนี้มันมีเรื่องที่อีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าจะรุกนะฮะรุกเราแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ save save ร่างกายจิตใจด้วยนะฮะ โอเคครับต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่น ช่วงนี้นะครับดาวความรักเนี่ยมันมีดวงเกี่ยวข้องกับแฟนต้องบอกว่า มีโอกาสนะครับได้ไปไหนด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะครับมีกิจกรรมทำด้วยกันวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะในเรื่องของการมีกิจกรรมทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ก็ถือวันดีนะฮะอยากไปไหนอยากทำอะไรหรือว่าอยากให้แฟน มารับมานัดนะฮะหรือว่าซื้อของให้อะไรเงี้ยนะฮะดาวความรักเด่นนะครับโอเคเนาะ ความรักมันเด่นพิเศษพิเศษด้วยนะฮะแล้วเขาเรียกว่าแฟนอาจจะ มอบอะไรที่แบบมีความสุขเป็นพิเศษให้เรานะครับ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้มีการปวดหัว วิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ร้อนในระวังเรื่องของการเจ็บคอครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวครับร่างกายช่วงนี้มันรวนๆนะฮะพักผ่อนดีๆนะฮะช่วงนี้ผมมองว่าอาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายนะครับ หลังจากวันนี้ได้ด้วยนะฉันต้อง save save ร่างกายวันนี้ด้วยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับ ชาวราศีธนูนะครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูฮะโอ้โหวันนี้ เป็นวันที่ดีนะครับ ใครทำอะไรวันนี้นะฮะ ถือว่ามีความสุขเป็นพิเศษครับแต่ว่ามีข้อนึงฮะที่ต้องเตือนคือช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะครับวันนี้ใครที่มาพูดไม่ดีเราหัวร้อนปึ๊ดนะฮะ ใครพูดดีๆโอ้โหนี่แบบเราปลาบปลื้มนะฮะหน้าบานเลยนะรวมถึงใครที่ทำให้เราแบบอารมณ์เสียแบบอารมณ์เสียแบบจิตตกนะฮะเราก็จะดิ่งปึ๊ดนะฮะเห็นไหมอารมณ์ช่วงนี้เซนซิทีฟมาก เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ดาวพระจันทร์นะฮะดาวแห่งจิตใจช่วงนี้โคจรเป็น มหาอุดนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งอรินะฮะ แล้วก็มีดาวอีกสองดวงนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับ ก็เลยว่าช่วงนี้ อารมณ์แปรปรวนนะฮะแต่ข้อดีคือเคลียร์งานได้จัดการเรื่องงานสำเร็จนะครับเรื่องอะไรยากๆก็ง่ายขึ้นนะครับ นี่ผมมองว่า ราศีธนูเนี่ย ช่วงนี้ถ้าใครที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษ ให้รีบทำนะฮะ ดวงมันเด่นในผลงานเด่นในเรื่องการเจรจาเด่นในเรื่องของการต่อรองและเดินทาง เด่นในเรื่องการโน้มน้าวใจใครนะครับวันนี้ดีนะครับ อีกอย่างครับวันนี้ดาวพุธโคจรทับ มันจะมี ได้รับมอบหมายในกันนะฮะหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ จริงๆมันก็ไม่ใหม่หรอกเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วเราถูกใช้ให้ทำนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คนจะนึกถึงเราบ่อยใครที่เดือดร้อนนะครับ วานไปช่วยนั่นหน่อยสิวานทำนี่ให้หน่อยสินะฮะช่วงนี้คุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะฮะแล้วเราก็ทำได้ดีด้วยนะครับก็เลยมองว่าคนราศีธนู ช่วงนี้นะครับมุมดาวเรื่องงานเด่นเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้ อุปสรรคต่างๆยังมีเข้ามาต่อเนื่องนะผมต้องบอกว่า งานเด่นนี่ไม่ใช่งานราบรื่น งานเด่นคืองานที่ทำแล้วมันสำเร็จแล้วก็มีข่าวดีๆเรื่องงาน ใครที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษให้ทำวันนี้ ดวงสำเร็จในท้ายที่สุดเสมอนะฮะ นี่แหละนะครับ เออก็ว่าไปนะจริงๆสมมติสมมติว่าฮะวันนี้ ถ้าคุณอยากคุยเรื่องสำคัญ กับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือเจรจาลูกค้า แล้วก็ขอคำตอบชัดเจนจากใครที่ เราทำงานร่วมด้วยนะฮะสำเร็จนะครับนี่เห็นไหมดวงมันเด่นเราต้องรุกเลยนะครับ แต่อุปสรรคมาตามปกตินะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ ดาวการเงินนะฮะค่าใช้จ่ายช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันครับเข้ามาอีกแล้วนะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายอะไรกันไม่รู้ครับปุบปับฉับพลันเข้ามาระวังดีๆครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ๆก็โผล่มานะฮะ เดินทาง ปุบปับฉับพลัน นัดหมายระวังถูกเลื่อนนะฮะช่วงนี้หรือว่ามาไม่ตรงเวลานะครับ วันนี้เผื่อเวลาไว้เลยนะครับแล้วก็เผื่ออารมณ์ด้วย สมมติว่าโอเค อย่างนี้มีนัดนะฮะ แล้วก็แฟนมาไม่ตรงเวลานะครับหรือเพื่อนมาไม่ตรงเวลาแถม ไปร้านนั้นคนเยอะไม่มีที่นั่งอีกนะผมยกตัวอย่างนะฮะแปลว่าเนี้ย การเดินทางขลุกขลักนะครับเผื่อเวลาเผื่ออารมณ์ แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้นะฮะเพราะว่ามันจะขลุกขลักแล้วก็มันมีเหตุปัจจัยให้คนบางคนกวนประสาทเราหรือว่าคนบางคนทำให้เราหงุดหงิดนะฮะ แปลว่าปัญหาวันนี้คือเรื่องเวลา เรื่องของคนนะครับจะสร้างปัญหาและการนัดหมายนะครับเลยบอกให้เผื่อเวลาด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับวันนี้วันเด่น เด่นมากนะครับ สมมติว่าเราโสดนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าเออดีอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอยากจะปฏิสัมพันธ์นะครับในมุมอ่าหรือจีบไปได้นะฮะ ช่วงนี้โอกาสจีบติดมีนะครับ ก็เลยว่าช่วงนี้ดาวความรักเนี่ยถ้าใครที่ คาดหวังนะฮะว่าอยากคุยอยากพบอยากเจอ คุยได้นะฮะแล้วก็จีบได้นะฮะโอกาสที่จะ คุยและสนิทขึ้นกว่าเดิมมีเยอะเลยนะครับ วันนี้ทำงานเชิงรุก จีบเชิงรุก นะครับ นัดหมายได้นะฮะนี่แหละจุดเด่นนะครับใครที่โสดสบายใจได้ ตัวโล่งๆโปร่งๆสบายใจนะครับ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่แฟนครับอันนี้ต้องเตือนว่า มันจะมีเหตุ ให้ไม่ได้ดั่งใจนะครับ คนที่อยู่ราศีธนูเพราะว่าดาวความรักคือดาวพุธ ดาวแฟนนะครับโคจรวินาศนะฮะไม่ใช่โคจรวินาศโคจรทับอยู่นะฮะเป็นประ และมีดาวสองดวงนะฮะโคจรวินาศนะครับคือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับ ฉะนั้น การนัดหมายอาจจะขลุกขลักไม่ได้อย่างใจ หรืออาจจะโดน ยกเลิกนะฮะในการนัดหมายหรือว่ามาช้านะครับ บางทีนะสมมติคุณนัดเที่ยวนะฮะตอนเย็นตอนคืนหัวค่ำ อ่ะมาตามมาช้านิดหน่อยนะฮะแล้วไปไหนมาไหนโอ้โหทีนี้ระวังอารมณ์หงุดหงิดนะฮะ คุยไปคุยมาอารมณ์เสียนะครับฉะนั้นมันจะมีเหตุให้อารมณ์ร้อน อารมณ์แรงอารมณ์ไวนะครับบางทีคุณจะหงุดหงิดกับการเดินทางหงุดหงิดกับการที่ไปไหนมาไหนแล้วก็เจอคนเรียกว่ากวนประสาทหรือไม่ได้ใจเราหรือว่าคุยกับใครแล้วหงุดหงิดอะไรมาแล้วจะเป็นลงที่แฟนนะครับฉะนั้นวันนี้ เหตุการณ์หลายเรื่อง มันจะมาจบที่ การทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนได้นะครับถ้าใจร้อนนี่เสร็จเลยนะฮะถ้าใจเย็นทุกอย่างโอเคช่างมัน แล้วก็เอออันนี้ปล่อยมันช่างมันบ่อยๆนะโอเคเนี่ยคือทางแก้เลยนะโอเคนะฮะ วันนี้พยายามใจเย็น แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับมันจะไม่ผิดหวังนะครับโอเคเนาะ แปลว่าวันนี้ไม่ราบรื่นนะครับสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับ มาดูบทสรุปครับ ตุลนะฮะเสน่ห์ตุลเสื้อผ้านะครับ ช่วงนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้โหงวเฮ้งเดินไปหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากเลยนะครับ ตุลวันนี้นะครับมีความขลุกขลักทำอะไรเผื่อเวลาด้วยเพราะว่าดาวการงานหรือภารกิจโคจรมรณะนะฮะแต่เงินหมุนเงินทันค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าหมุนเงินได้นะครับ ตุลช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะฮะแล้วก็เตรียมแผนสำรองด้วยถ้ามีการเปลี่ยนนัดเปลี่ยนเวลานะฮะหรือเปลี่ยนสถานที่อะไรฮะคือเปลี่ยนเตรียมอารมณ์ได้ว่าไม่ค่อยราบรื่นนะครับวันนี้นะแต่ก็สำเร็จได้ในท้ายที่สุดนะฮะโอเคครับต่อมา พิจิกครับเสน่ห์ครับเสื้อผ้าวันนี้ทูโทนสองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ร่างกายกลิ่นหอมเหมือนกันนะฮะวันนี้แต่งหน้าแบบจัดเต็มได้ กิจกรรมวันนี้ครับเป็นวันที่มีความราบรื่นขึ้นมีคนอำนวยความสะดวกให้ ระวังปัญหาชีวิตคู่เล็กน้อยหรือว่ารักสามเศร้า มีดวงเกี่ยวข้องกับการใช้เงิน ไปกับความรักหรือว่าไปกับแฟนหรือไปกับคนที่เราชอบพอนะครับหรือว่ากับครอบครัวนะครับ ใช้เยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าหมุนเงินได้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเออต้องระวังนิดนึงนะฮะมันมีดวงแบบเจ็บตัวนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเข้าของเครื่องใช้หาย หรือมีเหตุให้ของบางอย่างมันเสียมันพังนะฮะฉะนั้นก็เลยให้ safe ๆนิดนึงในเรื่องของเข้าของเครื่องใช้แล้วก็การเดินทางไปไหนของหายถูกขโมยนะครับจอดรถดีๆนะฮะบางทีเราอาจจะจอดไม่ดีเนี่ย เจอ ขูดเคียนนะฮะหรืออะไรก็ตามนะครับฉะนั้นจอดให้เด่นๆหน่อยนะกันนะฮะโอเคเนาะ สุดท้ายครับ ธนูฮะเสน่ห์ธนูครับวันนี้เสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้น ทูโทนสองสีเหมือนกันนะครับโงเ่เฮงเด่นไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับปากนะฮะแล้วหน้าผากเปิดนะครับเปิดหน้าผากให้ดูเขาเรียกเปิดหน้าผากรับทรัพย์นะฮะแต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการนัดหมายเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่หรือว่าไปไม่ทันนะครับช่วงนี้เผื่อเวลาด้วยทำอะไรก็เผื่อเผื่อเวลาไว้ แล้วก็เตรียมแผนสำรองหน่อยว่าวันนี้ดาวพระจันทร์ก็โคจรอริ อาทิตย์กับอังคารก็โคจรวินาศนะฮะแปลว่าวันนี้ขลุกขลักไม่เป็นตามแผน ต้องใช้แผนสำรองแล้วก็ช่วงนี้การคุยเจรจา มันจะมีปัญหาก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาได้ที่หลังนะครับค่าใช้จ่ายหมุนเงินเยอะแต่ว่าหมุนเงินทันแล้วก็ระวังคนไม่อำนวยความสะดวกให้ ทำอะไรด้วยตัวเองเสมอจะดีที่สุดอย่าพึ่งพาอาศัยใครนะครับวันนี้พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้คาดหวังให้ใครมาช่วยให้ใครมาอย่างที่เราต้องการไม่ได้ตามนั้น วันนี้ทำอะไรง่ายๆอย่าเยอะนะครับอย่าเยอะคือไม่ใช่ว่า อ่า อย่าเยอะในขั้นตอนนะฮะต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าคุณอย่าเยอะมากไม่ใช่ฮะแต่ว่า ขั้นตอนต่างๆเนี่ยสมมติว่าคนนี้คุณต้องการ ต้องแบบนั้นแบบนี้นะฮะเธอต้องแบบนั้นเธอต้องมาแบบนี้เธอต้องแต่งชุดแบบนั้นโอ้โหเนี่ยคือแบบขั้นตอนเยอะวันนี้จะไม่ได้ตามนั้นเดี๋ยวเราหงุดหงิดนะฮะวันนี้ทำอะไรที่แบบหลวมๆสบายๆไปก็ได้ กีฬานี้ก็ได้ไม่กีฬานี้ไปร้านอื่นก็ได้ โอเคนะฮะนี่คือแบบทำอะไรหลวมๆเนี่ย แล้วจะมีความสุขมากนะครับแต่ถ้าวันนี้ทำอะไรทำอะไรต้องเป็นไปตามหนึ่ง สอง สามตาม step เดี๋ยวทะเลาะกันหรือมีปัญหานะครับโอเคนะเนี่ยวันนี้ผมเลย ให้ ก็เรียกว่าขั้นตอนพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้ถ้าดีจะดีมากนะฮะ happy มากเลยแต่ถ้ามันมีอะไรที่หงุดหงิดด้วยตัวเองมันจะวุ่นวายวุ่นมือเยอะนะครับโอเคฮะไปเลยครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ได้ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีนะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นคิดสิ่งใดสำเร็จครับเดินทางปลอดภัยเจอคนดีๆมีสิ่งดีๆในชีวิตครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้ต่อสวัสดีครับ